สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา paint เสื้อกันที่ Baby Center ใช่ไหมคะ นี่ paint เสื้อนี่ paint เสื้อป๊าป๊ามามาเบนิโอ ไปกันเลยไหมไปเลย เย้ไป
แล้วถ่ายอันนี้ให้ ปินถ่ายภาพข้างหลังให้หน่อย ขอถ่ายภาพด้านหลังด้วย
เบยิ้ม เบนิโอดูเสื้อมามา
ว้าว
เออ เบหันมายิ้ม
ไอเมย์ยิ้มหน่อย
มองกล้อง
เอาตรงนี้ด้วย
โอ้โห
ดูคุณครูคุณครูทำอะไร
เบยิ้มสวยๆเบยิ้ม
ยิ้มนะยิ้มยิ้ม
สองมืออีกข้างหนึ่ง
อ่ะอีกข้างหนึ่งด้วยเอาแปะนี่มามาเอาแปะ อย่างนี้ อันนี้อีก ปึ๊บนี่ เสื้อไปเดี๋ยว นี่อ่ะป๊าป๊าแปะข้างล่าง อันนี้มาแปะให้ตรงนี้ด้วย โอ้โห ตรงนี้ด้วย
หันมายิ้มหวานด้วย
นี่ค่ะผลงานของเบนิโอป๊าป๊ามามา เป็นเสื้อ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะคะโอเค เบนิโอบ๊ายบาย มา อ่ะ อ่ะโอเคลูกมาอ่ะข้างนี้ด้วย ข้างนี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวมามาถูให้นี่เอามาป้ายเสื้อป๊าป๊าเลย
แปะเลยแปะเลยแปะเลย
ใครจับนมหมามา อยู่บ้านนะชอบจับนมหมามาเล่นมาโอ้โหมือน้อย
ตาแป้นตรงกลาง
นี่มาป้ายเสื้อป๊าป๊าเอามือน้อยมาป้ายตรงนี้ป้ายมามาป้าย นี่เอาแปะที่มือแบบที่เสื้อ
แปะเลยแปะที่เสื้อ
อันนี้แหละค่ะตรงคอนเซ็ปต์ที่สุด
บาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย